โอ้โห oh, พี่น้องนี่แหละที่มาคําวาไทยลาวพี่น้องกันไม่ทิ้งกันยามเจอวิกฤตเนาะทุกคนมือนี้นองรักษไปเห็นคลิปทัดทางฟังเล่าเห้ทุกคนก็คือมูนลนิธิหรือว่าทีมงานกู้ภัยเนาะเพิ่นเปิดทุกคนบริจาคเนาะคนละเล็กคนละหน่อยเพื่อไปซอยอทางฝั่งไทยทุกคนที่เจอวิกฤตการนำท่วมครั้งนี้เนาะพี่น้องก่อนอื่นบน้องรัก กับทักทายสบายดี PPFC ทางฝั่งไทยแหละกับฟังเล่านําเด้อจับพี่น้องมือนีเนาะน้องราก็ไปเห็นคลิปทุกคนก็เห็นร้ายมือแล้วเนาะพี่นอ้องที่ทางซื้อหรือว่าข่าวซารทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเกี่ยวกับเหตุการณ์นําทวมเนาะทุกคนก็มีเนาะพี่น้องฟังเล่าเหาทุกคนฮับบริจาคหรือว่าเปิด บริจาคเพื่อจะนําเงินไปซอยเรือผู้ประสบไฟทางนําถ่วมนะทุกคนเขตภาคใต้ของประเทศไทยน,นก็คือ,อจังหวัดหาดใหญ่นนทบพี่น้องรายเห็นแลวก็ยังแบบซื้งช่มทุกคนนําใจของคนล่าเนาะทีมีต่อคนไทยเพราะว่าครั้งหนึ่งประเทศล่าเฮาก็เคยเจอวิกฤตการนําถ่วมอย่างเช่นเคลื่อนแต่นะี่นอองทางฝั่งล่าเนาะทาง,งอ่ง ฟังล่าเป็นภาคใต่ของฟังเล่านั่นก็คือเมืองสนามไส้แขวงอัตปือนาะพี่นองประเทศไทยเพิ่นก็ขเขายืนมือไปซอยคนล่าเฮ้าเนาะพี่น้องเป็นประเทศแหลกเนาะที่เขาไปบ่ว่าจะเป็นทีมงานกูนะ้ภัยเนาะเครื่องคล้องใส่ต่างๆรวมไปถึงเงินผู้บริจาคต่างๆให้กับคนล่าเฮ้าเนาะพี่น้องเพื่อไปซอยผูป้ประสบภัยน้ำท่วมเพราะคนไทยเขาเจอวิกฤตการเนาะ คนเล่าเฮากรบโบนิงดูได้เนาะพี่น้องเขาไปยืนมือซอยเนาะซอยคนไขยเนาะพี่น้องครั้งนี้เนาะก็มีเพจเนาะทีมงานกูให้นะก็คือเพจของพี่มวยซีทัญญ่าเนาะพี่น้องซึ่งเป็นคนเล่าเนาะที่เปิดฮับบริจาคเพื่อนําเงินไปซอยเหลือทางประเทศไทยที่เจอวิกฤตการนําถ่วมครั้งนี้เนาะพี่น้องน้องรัเชื้อว่าเนาะคนล่าเฮาหลๆคนเนาะพี่น้องที่เขามาซอยเนาะกั เพื่อนการนึกถึงอะไรพี่น้องทีคนไทยเข้ามาซอยคนลาวเฮ้าเนาะบอกว่าจะเจอเหตุการณ์ยังเนาะพี่น้องบอกว่าจะเป็นปัยพิตินนำถ่วมต่างๆคนไทยเขาก็นยนืนอ่ายืนมือเขาซอยนี่แหละทุกคนมันเหตุให้เฮ้าเห็นเลยว่าประเทศใดที่เป็นมิตรของเฮ้าแถเนาะะยามที่เฮ้าเจอเหตุการณ์ร้ายหรือว่าวิกฤตการณ์ต่างๆเนาะประเทศนั้นก็นจะยืนมือเขาซอยประเทศลาวก็ประเทศไทยก็เปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องเนาะพี่น้อง อ่าซอยเรือกัน,นย่ำทุกย,ย่ำยากย่ำที่เจอวิกฤตการหล,ลายๆอย่างเนาะเขาจะเห็นว่าคนไทยเขาซอยเรือบอ่ว่าจะเป็นเนาะอ่าแรงงานต่างๆที่เขามาประเทศไทยเนาะพี่น้องกัลลวนเต่ได้รับโอกาสจากประเทศไทยเนาะทุกคนก็คือครั้งนี้เนาะพี่น้องเขาจะเห็นว่าคนลาวเขาซอยคนไทยเนาะนำใจของคนลาวเนาะพี่น้องชี้มีต่อคนไทยกับแบบบอกได้เลยว่า มีหมากหล่นเนาะทุกคนอาจจะเป็นเนาะคนละเล็กละน้อยแต่ก็มันคือน้ำใจทีห้โดยใจเนาะห้โดยความห่วงใยเนาะพี่น้องอ่าแล้วก็พี่เพื่อนก็รบร่วมเนาะพี่น้องเป็นเงินกีบทีหักบริจาคจากฟังโซ่พอล่าเนาะพี่น้องเป็นจำนวนเงินเนาะสองร้อยเจ็ดเจ็ดสิบกว่าล้านกีบเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยกับประมาณทุกคนสามแสนถึงสี่แสนบาทเนาะพี่น้องถึง มันจะเป็นน้ำมูลคาทีเล็กหน่อยแตก่กะให้ด้วยใจน้อพีนอ่น้องน้องรัดเองกอะขอเป็นกำลังอีกหนึ่งกำลังใจนาะทุกคนที่าทรงกำลังใจแใ้กับพีพีทางาฝากไตของประเทศไทยที่ประสบอ่าไพานำทวมน้อพี่น้องกะสู้สูเด้อขอห้เนาะผ่านวิกฤตการครั้งนี้ไปด้วยดีน้อพี่น้องละกะัให้ผ่านไปเรียวที่สุดนะ้อพี่น้อง และการนองรักกสิภาพีพีเอฟซีมาเบิงมาชมทุกคนาทางาพี่วินวิลเลียมหรือว่าทางฟังเล่าเห้าเนาะพี่น้องทีเขามาซอยประเทศไทยเนาะก็คือพี่วินวิลเลียมเนาะก,ก็ซอยเรือ,อาทางประเทศไทยหรือว่าบริจาคเงินหนึ่งล้านบาททุกคนเพื่อซอยเรือเนาะสมทบขึ้นเนาะพี่น้องซอยเรือทางพีพีฟังไทยเนาะทุกคนที่เจอววิกฤตการเนาะยังบรว่วมทุกคนเงินหรือว่า สิ่งของต่างๆที่พีเพิ่นเขาไปซอยเรือเนะาะบอกว่าจะเป็นเขาปลาอาหารแหงพี่นอ้องแล้วก็สิ่งที่จําเป็นอะไรที่นอทุกคนบอกว่าจะเป็น power bank เนาะสิ่งที่จําเป็นในการดํารงชีวิตนอทุกคนเพราะว่าวิกฤตการครั้งนี้กัเหตุให้เนาะชาวหันหญนะ่หยยกับเจอวิกฤตการณ์นักเนาะพี่น้องเสียหายหลายพี่น้อง น้องละเองก็เขเป็นกำลังใจนอกแหละค่ะสิพาพี่พีเอฟซี FC มาเบิรงมาชมทุกคนคลิปวิดีโอเนาะที่พี่วินวิลเลียมเนาะเอาของไปบริจาคให้กับพี่พี่ชาวหาดใหญ่ในพื้นที่เลยทุกคนมาเบิรงมาชมน้ำกันว่าจะเป็นแบบใดนอกแหละคนไทยจะพูดถึงคนลาวแบบใดมาเบิ่งมาชมน้ำกันเนาะทุกคนกำลังไปนะครับเมื่อวานไปละร้านหนึ่งวันนี้เพิ่มอีกร้านหนึ่งครับจะกี่ร้านก็ว่ากันขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับอันนี้ เป็นพวกอาหารแห้งนะครับนมมาม่าเอาแบบที่ไม่ไม่ใส่เป็นซองนะครับเป็นกระป๋องตามรีเคสนะครับแล้วนมทุกแบบเลยนะครับอาหารหมาอาหารแมวแล้วนี่ปุ๋ยปุ๋ยไอ้พวกเชื้อซูชิปมายัางไงมาแล้วค่ะโอเคหนูข้าวถ้าไม่พอหนูมาเพิ่มไม่พี่เลยนะพี่ข้าวสารอาหารแห้งนะครับกำลังไปนะครับพี่เป็นพวกปลั๊กไฟพาวเวอร์แบงค์นะครับพี่ที่นอน โซลาเซลล์นะพี่ยานะครับรักษาโรคนะครับพวกน้ำกัดเท้านะครับผิวชุชี้นนะครับยาแก้ปวดยาแก้ไข้นะครับทุกอย่างน้ำดื่มพี่แล้วก็หนูหนูติดอะไรอันนี้ power bank เหรออันนี้ล่ะนนที่นอนอผ้านวม,นวมใช่ปะอ่ะแล้วหนูบอกให้เขารีบเอามาของอีกแมคโครอีกอ่ะเป็นกําลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกทุกคนนะครับสู้ๆเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับของมีกำลังไปเพิ่มกี่ล้านก็ว่ากันพี่ไม่เป็นไร สู้ๆเต็มที่นะครับทีมงานทุกภาคส่วนเลยบินเป็นกําลังใจให้นะทุกคนนะคือเห็นแล้วอดใจไม่ไหวอ่ะพี่สู้ๆทุกคนของวีกําลังไปเพิ่มกวนแื้วหมดไม่เหลือแล้วแม่ได้ของครบยังสู้ๆนะทุกคนสู้ๆหมสดีลูกเอาสู้ๆนะ ฮยกไหวเป่าวได้มาเรียมาเรียมาดอย่าลืมไปเอาของล่ะบายบายขอบคุณมากสู้นะไม่ร้องเป็นกำลังใจให้ไปเอาของนะพี่สู้ได้ครับได้ซเรียบร้อยสู้นะทุกคน ซั้ไหมซถ้าหมดบอกออกมาเติมได้เลยพี่วินเติมได้เลยพี่เขาอพี่วินอยู่ไปไรับไปลขอบคุณครับวินมาแล้ววะแม่พี่น้องไทยลาวคือพี่น้องกันครับผมใช่ครับทุกคนตามที่ผมเกริ่นไว้ในเบื้องต้นเลยครับไทยลาวเราคือพี่น้องกันครับ คลิปนี้ผมมีเรื่องราวดีๆจะมานำเสนอนี่ครับสาวลาวได้ระดมทุนเงินเกือบ200ล้านกีบตีเป็นเงินไทยประมาณ297,944บาทเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบอุทกภัยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับมันอาจจะดูเป็นเงินน้อยนิดแต่สำหรับพี่น้องชาวลาวแล้ว มันคือน้ำใจครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลามาณัที่นี้ด้วยนะครับกับพี่น้องชาวลาวตามที่ผมเกลิ่นไว้ในเบื้องต้นเลยครับไทยลาวเราคือพี่น้องกันครับ โอ้พี่น้องนี่แหละคือนำใจของคนลาวเนาะทีมีต่อคนไทยเนะทุกคนบว่บาจะเจอเหตุการณ์ยังวิกฤตการณ์ยังเนาะพี่น้องคนลาวเฮากะผมที่จะยืนเคี่ยงขา่างประเทศไทยมาโดยตลอดเนาะพี่น้องอย่างเช่นคลิปนี้น้องลาเห็นแลวก็ยังปราบปลื้มใจเนาะทีคนลาวเฮาเนะมีความสามาคัคคีพี่น้องมีนำใจซอยเรือ,อเพื่อนบ้านหรือว่าซอยเรือเนาะ ประเทศไทยก็คือเปรียบเสมือนบวันพี่เมืองน้องอะไรเนาะพี่น้องก็คือเห็นนำใจของคนลาวที่มีต่อคนไทยก็ชื่อว่าอ่าเหตุให้เนาะคนไทยใจฟูขึ้นเนาะพี่น้องก็คือประเทศลาวกับไทยเนี่ยก็คือเปียบเปียบเสมือนขอบครัวเดียวกันเหลพี่น้องก็คือคนไทยกับซอยเรือคนลาวคนลาวก็พอเจออ่าพอคนไทยเจอวิกฤตการคนลาวเข้ากับซอยเรือเนาะพี่น้องนี่คือนำใจเนาะอ่านำใจเล็กๆน้อยๆที่มีต่อประเทศ เพื่อนมิตรน้องพี่น้องประเทศบ้านไก่เพื่อนเคี่ยงนอพี่น้องน้องไรเองกบเป็นคนลราคนหนึ่งนอกพี่น้องที่มาเนาะมาเห็นงานในประเทศไทยทุกคนเพื่อมาหาความหูหรือว่ามาหาหาเงินอะไรพี่น้องกบขอบคุณขอบใจประเทศไทยหลายๆที่ให้โอกาสหรือว่าให้โอกาสหลายๆอย่างนอพี่น้องเกี่ยวกับ คนเลาวเหาเนาะครั้งนี้ก็เฮาจะเห็นว่าประเทศไดเป็นมิตรแท้แล้วก็อยากให้ประเทศเล่าเห่าเป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องซอยเลือซึองกันและก,กันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัดขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจะตีเขามารับชมคลิปน้องรัดเนาะฝากไปพีเอฟจีกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน